สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนวัดปากพิงตะวันตกวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาชมห้องน้ำตามโครงการสุขาดี มีความสุข น้ำโรงเรียนวัดปากพิงตะวันตก
ได้รับการปรับปรุงและดูแล
ห้าสอใช้งานอยู่เสมอ
สะอาดไม่มีคราบสกปรกไม่มีเชื้อโรค สะดวก แบบมีชักโครกมีอ่างน้ำ สบาย
ห้องน้ำใกล้อาคารเรียน
สุขลักษณะ อ่างล้างมือ
มีถังขยะ สวยงามตกแต่งด้วยต้นไม้สีสันสดใส
อากาศปลอดโปร่ง
โรงเรียนวัดปากพิงตะวันตกสะอาด สะดวก สบาย
สุขลักษณะ
สวยงาม เย้